สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EreMez เหมือนเดิมนะครับผมในวิดีโอนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ Legends of Runeterra นะครับ หลังจากที่หายไปนานเนาะติดอยู่กับ BioShock <laughs> แต่วันนี้เนี่ยที่ผมต้องทำวิดีโอนี้ออกมาเนี่ยก็เพราะว่ามันมี patch ใหม่มาครับผม ก็คือ Legends of Runeterra เนี่ยเพิ่งจะอัปเดตเมื่อตอนนี้นะครับตอนที่ผมทำวิดีโออยู่เนี่ยนะเป็น patch ที่ทุกคนรอคอยมากๆนะครับก็คือ patch นี้จะมีทั้งแชมเปี้ยนใหม่การ์ดใหม่ follower ใหม่แล้วก็ Legion ใหม่นะครับผมซึ่ง Legion ใหม่เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็การ์ดที่ออกมาเนี่ยจะทำให้การเล่นการ์ด Legends of Runeterra เนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอน meta เนี่ยใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากแน่นอนนะครับผม อันนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยครับว่าใน patch นี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเยอะมากแล้วก็มันเกริ่นมานานมากครับก่อนที่จะอัปเดต patch เนาะแต่ก็พอรู้นะครับว่ามันจะอัปเดตวันไหนเนี่ยแล้วก็พอเข้าเกมมาใกล้ๆกับตอนเวลาอัปเดตเนี่ยครับ <laughs> ถึงกับตกใจนะเพราะว่าโหมันเปิดตัวมาค่อนข้างเวอร์เลย เวอร์ใช้ได้นะครับแต่ก็สมชื่อครับความเป็นทากอนเนาะซึ่งถ้าใครไม่รู้จักนะครับทากอนเนี่ยเป็นแผ่นดินประเทศหนึ่งของ Runeterra นะครับซึ่งถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คืออิงจากแชมเปี้ยนใน League of Legends ที่เห็นชัดๆก็คือจะมีเลโอนามีไดอาน่ามีทาริกมีพวก หรือจะเป็นพวกเทพนะครับก็จะเป็นพวก Aurelion Sol หรือว่าโซอี้นะครับอ้อแล้วก็มีแพนธีออนด้วยนะครับผมที่ทุกคนรู้กันว่าจะอยู่ที่ทากอนเนาะ ก็อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยครับตรงนี้นะครับผม Legion Pass นะครับซึ่ง ผมเนี่ยเพิ่งเก็บหลังการ์ดครบทุก Legion เมื่อก่อนวันที่ patch นี้จะอัปเดตเมื่อ 2-3 วันก่อนนี้เองนะครับผมแบบ <laughs> เล่นแบบระเหยมากๆนะครับเรื่อยเปื่อยมากๆไม่ได้เร่งอะไรแต่ก็ถือว่าพอดีนะครับพอ patch ใหม่มาเนี่ยมันก็จะมี Legion ใหม่มาให้เก็บนะครับของทากอนแต่ว่าของทากอนเนี่ยจะยังไม่มีหลังการ์ดเนาะเท่าที่เห็นแล้วก็ที่มีเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นของเฟลยอสนะครับที่มีแชมเปี้ยนใหม่นะเป็นทันเดิลมานะครับก็จะมีแพ็คของทันเดิลเนี่ยมาให้เก็บกันเหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของการ์ดใหม่ของทากอนนะครับผมก็จะมีแชมเปี้ยน4ใบนะครับที่มาพร้อมกับ patch นี้ก็คือตัวแรกครับก็คือเลโอน่าเนาะแล้วก็เป็นไดอาน่าเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า2ตัวนี้จะมานะเพราะว่าในวิดีโอ trailer เนี่ยก็จะอิง2ตัวนี้เป็นหลักเลยและอีกตัวหนึ่งก็ครับก็คือทาริกซึ่งตัวนี้เนี่ยฮือฮามากๆนะครับเพราะว่า skill พี่แกเนี่ยโหดมากๆ combo กับฟิโอล่าได้น่าจะเป็นแบบ meta ใหม่เลยก็ได้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะแบบรู้อยู่แล้วแหละว่าจะมาแต่ว่ามันไม่เปิดตัวสักทีไม่แบบออกข่าวมาสักทีนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งออกข้อมูลเพิ่มเติมมาก่อนที่ patch นี้จะอัปเดตเมื่อไม่กี่วันนี้เหมือนกันนะครับผมก็คือ Aurelion Sol นั่นเองครับ ซึ่งโหดูจาก status แล้วเนี่ยเป็นการ์ดที่โหดมากๆนะครับ เพราะว่าเขามาพร้อมกับการ์ดเขาเรียกว่าอะไรเป็น faction การ์ดใหม่นะครับ ก็คือเป็นการ์ดรูปแบบที่เป็น Celestial นะครับ ก็คือหลายๆใบใน Celestial เนี่ยก็จะมีพลังที่ค่อนข้างเวอร์ แล้วก็บางใบเนี่ยก็จะใช้ mana เยอะมากๆนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า meta ใหม่ในช่วง late game เนี่ยก็น่าจะมาเหมือนกันนะครับ นอกจากช่วงต้นเกมแล้ว ส่วนแชมเปี้ยนอื่นๆของ Legion อื่นนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือ มีลูลู มีน็อกเทิร์น มีทันเดิลซึ่งแต่ละใบนะครับบอกเลยว่า skill เนี่ยไม่ธรรมดาสักใบนะครับผม สามารถ combo ได้กับการ์ดแชมเปี้ยนที่หลากหลายมากๆ แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากนะครับทำให้แบบ meta ใหม่ๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเดาทางได้ยากมากๆ ไหนจะยังมีการ์ด follower ต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาพร้อมกับแชมเปี้ยนเหล่านี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแบบมันแน่ๆนะครับ patch ใหม่ที่จะเกิดขึ้นจากนี้เนี่ย แล้วก็ความสนุกของ Legend of Runeterra เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งนะครับใน patch นี้แน่นอน ในส่วนของร้านค้านะครับที่มีเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นแพ็คใหม่ที่มาพร้อมกับ patch Targon เลยนะครับ ที่เห็นเลยก็ครับก็คือเนี่ยมีบอร์ดใหม่ มีอวตารใหม่ แล้วก็มี Player Icon อันใหม่นะครับผม ซึ่งตัวบอร์ดเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากผมชอบมากเลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าหลังจาก patch Spirit Blossom มาเนี่ยครับบอร์ดมันสวยมากๆคือมันมีการกด reaction ได้นะครับ ไม่ใช่แบบบอร์ดแบนๆโง่ๆเหมือนบอร์ดเซตแรกนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอย่างรวดเร็วนะครับ กับ patch ใหม่ของ Legend of Runeterra ใน patch ที่ชื่อว่า Call of the Mountain นะครับผมที่มาพร้อมกับการ์ด Legion ใหม่แล้วก็แชมเปี้ยนใหม่แล้วก็ Follower ใหม่อีกมากมายเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ Channel EMZ ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ๆออกมานะครับสำหรับในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ